Chef Sanket, and one worst dish and why?
Uh, unfortunately for me, this chicken what I got from the curry was raw.
ไก่ดิบเกิดอะไรขึ้นคืองงมาก
Worst dish of the day.
เขาบอกว่าไก่คือดิบ แสดงว่าเราไม่ได้เช็ครอบคอบนะครับปล่อยให้ลูกค้าทานนะครับ
เราเช็คแล้ว ก่อนที่เราจะตักใส่จานเราตรวจดู
เฮ้ยดิบได้ยังไงเราตุ๋นมาตั้งนานแล้ว
ไก่แกงก็ต้องตุ๋นนาน
ตุ๋นตั้งนานไม่ใช่ดิบ
เห็นกรรมวิธีในการทำเรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีทางดิบ
แขกเขาบอกว่าไม่สุกผมก็ไม่เห็นเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆแพมก็ไม่เข้าใจนะคะว่าไก่ในสตูเนี่ยมันไม่สุกได้ยังไง
เพราะมันอยากจะไปแก้ตัวกับลูกค้าแต่ด้วยความเป็นเชฟที่ผมนั่งมองลูกทีมผมทำด้วยกรรมวิธีในการทำมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่ไก่จะดิบ
เชฟเทรนเนอร์นะครับได้เลือกสี่คนนะครับที่พลาดมากที่สุดในทีมวีซ่ายอมรับไหมครับ
ยอมรับในข้อผิดพลาดค่ะเชฟแต่ก็ยังมีข้อที่อยากจะขออนุญาตคุยกับครูใหญ่นะคะที่คณะกรรมการบอกของวีซ่าว่าไก่ไม่สุกก็ยอมรับในในข้อผิดพลาดแต่แค่อยากจะเรียนให้ครูใหญ่ทราบว่าในกรรมวิธีที่วีซ่าทำทำทุกๆขั้นตอนที่เชฟอาร์ตสอนแล้วเชฟอาร์ตก็ดูตลอดในมอนิเตอร์ที่เราเอาไก่ไปรวนในหม้อความดันก่อนแล้วเราก็ทำการตุ๋นในหม้อแรงดันอีกสามสิบนาทีแล้วระหว่างที่เราจะรอเสิร์ฟเราก็ warm มันอยู่อย่างนั้น
มันแค่คาใจว่ามันไปดิบยังไงอะ
คุณจะเถียงกรรมการที่มากินเหรอครับ
ไม่ไม่ได้เถียงค่ะครูใหญ่ถ้ามีโอกาสที่จะชี้แจงให้ครูใหญ่ฟังก็ขอโอกาสชี้แจงอะค่ะ
สมมติเราเปิดร้านอาหารลูกค้าบอกว่าไก่มันไม่สุกอะคุณเถียงเขาเหรอครับ
ไม่เถียงค่ะจะจะจะขอโทษค่ะ
นั่นคุณอธิบายให้เขาฟังเหรอครับว่าขั้นตอนการทำยังไงละเอียดยังไงแต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาคือดิบ
Heliconia H Group.